สวัสดีครับ วันนี้มาพูดถึงวันที่ 2 April หรือ 2 เมษาที่กำลังจะถึงนะครับ ว่าทรัมป์มีมาตรการยังไงนะครับ แล้วก็จะประกาศอะไร ก็ 2 เมษายนนะครับที่จะถึงครับทรัมป์วางแผนว่าจะประกาศนะครับภาษีนำเข้าในวันที่ 2 เมษายนนะครับ แล้วแกก็พูดถึงมันด้วยนะครับว่าเป็นวันประกาศเสรีภาพนะครับ ไม่รู้ว่าประกาศเสรีภาพให้ใครนะครับ ให้อเมริกาเองหรือเปล่าหรือให้ใครนะครับเราต้องรอดู โอเคครับมาดูสิ่งที่ทรัมป์ต้องการจะให้เกิดขึ้นครับทรัมป์นะครับเล็งไว้ประมาณ 3 ทางเลือกนะครับ ก็คือเพิ่มงานการผลิตนะครับ แล้วก็ปิด trade deficit นะครับที่ 1.2 trillion trade deficit คืออะไร ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ อันนี้คือเงินดอลลาร์แล้วกัน อันนี้คือ import นะครับ ส่วนอันนี้ export ก็คือตอนนี้อเมริกาครับนำเข้าของต่างๆเนี่ยราคาแพงมากนะครับ แล้วก็ส่งของออกไปนอกประเทศเนี่ยได้ในราคาที่ถูกนะครับ ซึ่งทรัมป์เนี่ยพยายามที่จะลดตรงนี้ลงนะครับ นั่นก็คือพยายามจะทำให้ตรงนี้สมดุลกันนะครับ หรือว่าให้ ค่า export ตรงนี้เพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ซึ่งถ้าทำได้นะครับก็สามารถที่เขากล่าวมานะครับ 1.2 trillion ก็ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน แล้วก็นะครับ gain leverage over trade partner นะครับ ก็คือเพิ่มอำนาจต่อรองเหนือ US partner นะครับ เจ้าต่างๆที่ทำการค้ากับ US นะครับ แต่ส่วนใหญ่นะผู้เชี่ยวชาญนะบอกว่าไอ้กำแพงการค้าตรงนี้ยังไม่พอนะครับที่จะเพิ่มหรือฟื้นฟูงานในการผลิตของ US นะครับ ต่อมานะครับหลังจากที่ทรัมป์ประกาศ 2 เมษายนนะครับว่าจะคุยเรื่องภาษีนะครับแคนาดาก็ออกมาพูดเลยนะครับว่าเราจะตอบโต้ทรัมป์นะครับหรืออเมริกาด้วยภาษี tariff เหมือนกันนะครับ ถ้าทรัมป์ยังทำเหมือนที่เขาสัญญาไว้นะครับ ซึ่งแน่นอนครับถ้าทั้งสองฝ่ายเพิ่มขึ้นจริงๆนะครับ น่าจะไม่สวยครับ แล้วก็จะทำให้มีการ trade war เกิดขึ้นได้นะครับ โอเค มาดูกันว่าถ้าภาษีนำเข้าเนี่ยเกิดขึ้นจริงๆนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นครับกับผู้บริโภคนะครับ ง่ายๆนะครับ จ่ายเงินมากขึ้นนะครับ เพราะว่าบริษัทนะครับต่างๆ ก็ต้องเพิ่มค่าผลิตหรือค่าส่งออกมากขึ้นนะครับ แล้วภาระก็จะมาตกลงที่คอน sumer ที่ต้องจ่ายเพิ่มขึ้นนะครับผม ซึ่งไม่ใช่ข้อดีของผู้บริโภคแน่นอนนะครับ แล้วผมก็ไปถาม Grok มาให้นะครับ ถาม AI มาว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างนะครับ ใน 2 เมษายนนี้นะครับที่จะถึง ก็ตามที่ผมพูดไปนะครับ 3 ข้อแรกที่ทรัมป์ได้ทำการตกลงหรือพูดไว้นะครับนั่นก็คือภาษีนำเข้านะครับ หรือ trade deficit นะครับ trillion ดอลลาร์นะครับ ซึ่งคนที่จะโดนหลักๆนะครับ แล้วก็น่าเป็น แคนาดา เม็กซิโก แล้วก็ China นะครับและนี่ครับก็คืออีกอย่างหนึ่งที่พูดไปนะครับนั่นก็คือการผลิตนะครับ ผลิตอะไรนะครับ เกษตรกรรมนะครับ เหล็กอลูมิเนียม Semiconductor นะครับ แล้วก็ยาต่างๆ ทรัมป์พยายามจะเพิ่มตรงนี้ขึ้นนะครับ ผมเลยยกตัวอย่างมา2 scenario นะครับ ผมก็ถาม Grok นะครับว่าถ้าเกิดทุกอย่างเป็นไปตามตกลงจะเกิดอะไรขึ้น และถ้าไม่เป็นไปตามตกลงจะเกิดอะไรขึ้นครับ มาดู scenario แรกกัน ทุกอย่างเป็นไปตามแผน สิ่งที่จะเกิดขึ้นนั่นก็คืออุตสาหกรรมนะครับภายในประเทศดีขึ้น แล้วก็ trade deficit นะครับลดลงนะครับที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับ เรื่องการนำเข้ากับส่งออกนะครับ แล้วก็ข้อนี้ครับ ผมว่าจะเป็นข้อสำคัญที่ทรัมป์ต้องการนะครับอำนาจนะครับในการต่อรองนะครับ ถ้าทำสำเร็จทรัมป์จะมีอำนาจในการต่อรองเรื่อง tariff ค่อนข้างสูงนะครับ ก็คือจะกดดันประเทศพวกแคนาดา เม็กซิโก หรือพวกในยุโรป แล้วก็ China เนี่ยครับให้ลด tariff ลงนะครับ แล้วประเทศอื่นๆนะครับจะจ่ายเงินให้ US มากขึ้นนะครับ ผมว่าข้อนี้น่าจะเป็นข้อที่ทรัมป์อยากจะให้เกิดขึ้นนะครับ ต่อมาครับ revenue generation ก็คือการสร้างรายได้ให้กับประเทศนะครับ นี่ก็คือข้อดีหลักๆนะครับ 4 ข้อ เรามาดูข้อเสียบ้างนะครับว่าถ้าดีลนี้เกิดขึ้นนะครับ จะเกิดอะไรขึ้น ราคาของแพงขึ้นแน่นอนครับ เราจะต้องใช้จ่ายมากขึ้นนะครับ เพราะว่าค่านำเข้าค่าส่งออกแพงขึ้นนะครับ แล้วก็นี่ครับการตอบโต้การค้าแน่นอนครับว่าแคนาดาออกมาบอกกันนะครับว่าแกจะตอบโต้ US นะครับ ถ้าแกยังทำตามที่แกพูด ซึ่งผมว่าถ้าแคนาดาออกมาสู้ประเทศอื่นๆออกมาสู้เนี่ย อเมริกาอาจจะต้องเจรจาต่อรองเยอะนะครับ ซึ่งเป็นความต้องการของทรัมป์อยู่แล้วนะครับ พี่แกนี่อยากจะต่อรองกับชาวบ้านเขามากนะครับ แล้วก็นี่ครับเศรษฐกิจช้าลงครับเฟดนะครับได้มองว่าจะมีค่าเงินเฟ้อที่มากขึ้นนะครับ แล้วก็การเติบโตในปี 2025 เนี่ยช้าลงนะครับ เพราะว่าภาษีนะครับ แล้วก็มีการสุ่มเสี่ยงที่จะเกิด stagflation นะครับ นั่นก็คือเงินเฟ้อเพิ่มขึ้น แต่เราเติบโตน้อยลงนะครับ ข้อที่ 4 ก็คือ supply chain chaos นะครับ ต้องวุ่นวายแน่นอนครับ เพราะว่าภาษีนำเข้าส่งออกเนี่ยเพิ่มขึ้นลดลงอะไรเงี้ย เกิดจากการต่อรองตรงนี้นะครับ ข้อที่ 2 ตรงนี้ ซึ่งมันจะทำให้ข้อ 4 วุ่นวายขึ้นแน่นอนครับ บริเวณรอบๆ หรือผู้ที่นำเข้าส่งออกให้อเมริกานะครับ หรือว่าส่งเข้าประเทศอเมริกาก็ตามนะครับ น่าจะมีปัญหากันหมดนะครับ นี่ก็คือ scenario แรกนะครับ ข้อดีข้อเสียของมัน ต่อมาครับ scenario 2ครับ นั่นก็คือทรัมป์อาจจะเจรจาครับ แล้วก็ภาษีนำเข้าพวกนี้delay ไปนะครับ แล้วก็ scale back ข้อดีของมันนะ potential benefits ก็คือหลีกเลี่ยงนะครับ ความเจ็บปวดทันที หมายถึงอะไรนะครับ พวกราคาที่จะสูงขึ้นทันทีนะครับ หลังจากภาษีนะครับ แล้วก็มีเวลาให้ ธุรกิจนะครับได้มีการปรับตัวนะครับในเรื่อง supply chain กัน แล้วก็ลดความช็อกให้กับตลาดแล้วก็ผู้บริโภคด้วยนะครับ ซึ่งแน่นอนครับตอนนี้ตลาดยังไม่แน่ไม่นอนครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น ซึ่งถ้าลดความกังวลได้เนี่ยตลาดอาจจะกลับมาดีขึ้นนะครับ แล้วก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในเรื่องการค้าขายเนี่ยยังดีอยู่นะครับ แล้วก็หลีกเลี่ยงการ trade war นะครับ สงครามการค้ากับพันธมิตรอย่างแคนาดาแล้วก็ฝั่งยุโรปนะครับ โอเค ต่อมาข้อ 2 ครับ แน่นอนครับทรัมป์ต้องการต่อรองนะครับว่าจะเอายังไงกันเรื่อง tariff นะครับ การต่อรองนี้อาจจะทำให้ดีลต่างๆเนี่ยลดลงนะครับในเรื่องของภาษี แล้วก็ต่อมาจะทำให้เศรษฐกิจนิ่งขึ้นนะครับ ก็จะทำให้ Market มีการคลายตัวลงนะครับ แล้วก็ maintain GDP growth นะครับ การเติบโตต่างๆของประเทศนะครับ ต่อมามาดูข้อเสียครับ ก็จะทำให้ทรัมป์พลาดโอกาสในการต่อรองนะครับ อาจจะทำให้ทรัมป์ครับดูอ่อนแอไปนะครับในเรื่องของ tariff ที่เกิดขึ้นนะว่าแกจะเจรจายังไง ประเทศต่างๆ อาจจะมองเห็นได้นะครับว่าทรัมป์เนี่ยพยายามจะ bluffing นะครับ หรือลักไก่ที่จะลดภาษีลงนะครับ ซึ่งข้อนี้เป็นสิ่งที่ผมว่าทรัมป์น่าจะไม่ถูกใจนะครับ เพราะแกต้องการพลังอยู่เหมือนกันนะครับ ต่อมาครับความไม่แน่ไม่นอนนะครับ ยังคงหลงเหลืออยู่นะครับ ก็จะทำให้หลาย ๆ อย่างไม่แน่ไม่นอนครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าภาษีจะไปทางไหนนะครับ อาจจะทำให้การลงทุนต่างๆชะงักได้นะครับ เพราะว่าตลาดหรือการลงทุนอะไรเนี่ยต้องการความแน่นอนนะครับ พอเกิดความไม่แน่ไม่นอนเนี่ยตลาดอาจจะงงได้ว่าจะไปทางไหนนะครับ ก็อาจจะทำให้เศรษฐกิจต่างๆ ชะลอตัวนะครับ รอสถานการณ์ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผม ต่อมาครับข้อ 3 limited impact on trade deficit ก็คืออย่างที่บอกไปนะครับ ถ้าค่า import นะครับยังคงมากอยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วค่าส่งออกเรายังได้เงินน้อยอยู่ ทรัมป์อาจจะไม่พอใจนะครับ แล้วก็ได้มีการ quote ว่า taking back what was stolen นะครับ เอาคืนสิ่งที่เราโดนขโมยไปนะครับ นั่นก็น่าจะเป็นค่าภาษีนำเข้ามานะครับ ที่อเมริกานะครับโดนภาษีค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งมันก็จะวนกลับไปในด้านของการเจรจาทุกอย่างเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันอาจจะออกหน้าไหนก็ได้ แล้วก็อาจจะไม่ได้ออกมา2 scenario นี้ก็ได้นะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นสิ่งที่ผมถาม Grok มานะคร่าวๆ ซึ่งข้อมูลดังกล่าวนี้แน่นอนว่าต้องฟังหูไว้หูนะครับ เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างได้ครับ แต่สุดท้ายแล้วต้องรอดูนะครับ ต่อมาเรามาพูดถึงข่าว TSMC หน่อยนะครับ หลังจากที่ประกาศเรื่องของพวกภาษีอะไรพวกนี้นะครับ ผู้ผลิตชิปต่างๆนะครับ ได้ทำการช้าลงนะครับ ในเรื่องของการขยายการทำชิปนะครับ ไปสู่พวกญี่ปุ่นแล้วก็มาเลเซียนะครับ เพราะว่า มีความต้องการเนี่ยน้อยลงนะครับ แล้วก็มีความกังวลในเรื่องของภาษีค่อนข้างเยอะนะครับ TSM นะครับผู้ผลิตรายใหญ่ที่สุดนะครับในโลกก็ได้ช้าลงเหมือนกันครับในการขยายไปสู่ญี่ปุ่นครับ Intel ก็ยังคงช้าลงครับ Delay Nvidia เหมือนกันครับ ได้ทำการ pause ไปสู่มาเลเซียนะครับ Microsoft ก็ได้ข่าวกันนะครับว่ายกเลิกทำ Data Center ใน US นะครับ แล้วก็ยุโรป เพราะว่าเป็นกังวล ในเรื่องของ Supply ที่มากเกินไปนะครับ ซึ่งสังเกตว่าทั้งหมดนี้นะครับ จะถูกโยงไปที่ทรัมป์แล้วก็ชี้ไปที่วันเดียวเลยนะครับ ก็คือ 2 April ที่จะถึงนี้นะครับ ซึ่งผมว่ามันเป็นวันที่สำคัญมากนะ ก็เลยทำให้แก๊งใหญ่ๆ พวกนี้นะครับ กลัวกัน นั่นก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำให้หุ้นพวก TSM Nvidia หรือหุ้นที่ผลิตชิปนะครับร่วงลงมานะครับผม ต่อมาครับ อันนี้มาดูสถานการณ์หน่อยนะครับ ผมคิดว่าสถานการณ์ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนนะก็ถ้าเรามาเทียบกัน อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับผม ผมว่า bear trap ตรงนี้นะครับ น่าจะอยู่โซนนี้ แล้วเราก็ได้ขึ้นมาจนสุดแล้วนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะขึ้นมาจนสุดแล้ว แล้วตอนนี้เรากำลังลงมาอยู่เหมือนกันครับตรงนี้ ก็อาจจะมีขึ้นไปอีกนิดนึงไหม อันนี้ไม่ทราบนะครับ แต่ผมว่าของเราน่าจะอยู่โซนนี้แล้วนะครับ แล้วมันอาจจะเกิดการเทขายอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะด้วยเหตุการณ์อะไรบ้างนะครับ ก็คือที่จะถึงนี้เลยครับ ทรัมป์ประกาศในเรื่องของภาษีศุลกากรนะครับก็ S&P 500 นะครับ ถ้าลงมาถึงตรงนี้ก็น่าจะเป็นจุดเด้งแล้วนะครับ ก็ต้องรอดูนะครับว่าจะลงมาไหม ขอแวะมาหา Google สักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ Google น่าจะโดนตั้งคำถามเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องของ Google Search แล้วก็ในเรื่องของการขึ้นศาลกันอยู่นะครับ ว่าจะแยก Google Search กับ Google Chrome นะครับ จากคลิปก่อนที่ผมพูดถึง Google นะครับ ผมไม่ได้พูดถึงตัวนี้ครับ ก็คือ Other Bet ของ Google ครับ ก็คือรายได้ทางอื่น ก็จะมีหลาย ๆ อย่างนะครับ พวกควอนตัมเอยอะไรเอ่ยนะครับ แต่ที่ยกมาตัวอย่างตรงนี้มาคือ Waymo นะครับ Waymo ได้ทำการ double การใช้ Robotaxi แล้วนะครับ Waymo นะครับมีการเข้าใช้งานนะครับ แล้วก็มีการใช้จ่ายเรียบร้อยแล้วนะครับ 200,000 ครั้งในทุกทุกอาทิตย์นะครับ แล้วตอนนี้นะครับได้ operate Robotaxi นะครับใน LA แล้วก็ San Francisco แล้วก็ Phoenix แล้วนะครับ ซึ่งนี่ก็คือก้าวที่ดีของ Google ครับ เพราะว่ามันมีการใช้จ่ายจริง ๆ นะครับ ไม่เหมือนที่ Tesla ได้ทำนะครับ ซึ่งอันนี้อดีต CEO เป็นคนพูดเองเลยนะครับว่า Waymo ได้ทำการวิ่งจริง ๆ แล้วเราก็มีการใช้จ่ายเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ Tesla เนี่ยยังไม่มีนะครับ มีแค่คำสัญญาอย่างเดียวนะครับตอนนี้ ผมไม่ได้มา discredit Tesla นะครับ อันนี้เป็นคำพูดของ CEO เก่าของ Waymo นะครับ หลายๆคนได้บอกว่า Google Search นะครับได้ทำการโดน disrupt นะครับจาก LLM ต่างๆ นะครับ ผมว่ามันอาจจะเป็นความจริงในอนาคตนะครับ แต่ตอนนี้รายได้ของ Google ยังคงเพิ่มขึ้นครับจาก Google Search อยู่ แล้วผมยังไม่เห็นการลดลงนะครับ ถ้าเทียบกับ Tesla นะ ถ้าบอกว่า Tesla โดน disrupt จากค่ายรถอื่นๆ ผมเชื่อนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราเห็น revenue ของ Tesla นะครับค่อยๆ ลดลงนะครับ เพราะว่าจากจีนครับรถไฟฟ้ามาแรงนะครับนั่นก็คือ BYD ซึ่งเข้ามากินการแบ่งตลาดของ Tesla ชัดเจนนะครับ ซึ่งนี่ก็ทำให้ผมยังคงมั่นใจใน Google อยู่นะครับว่าจะสามารถไปต่อได้เรื่อยๆนะครับ แม้ว่าราคาตอนนี้กำลังจะค่อยๆลงมานะครับ ผมก็พยายามเก็บเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดไปก็ขออภัย ถ้าไปพูดอะไรไม่ตรงใจใครก็ขออภัยนะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องข้อมูลจาก AI ก็ฝากทุกท่านไปพิจารณาเองนะครับ เป็นคำถามที่ผมถาม AI เฉยๆนะครับ เราก็ต้องรอดูว่า 2 เมษายนจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ